อืม เป็นจั่งซี้ล่ะหรือ ไปใส่อีกแล้วล่ะหรือ
สวิงนะบ่
ดอก
บ่
เครื่องนั้น
คือของแท้
เออมันก็บ่คือของแท้ เครื่องทุก ใจเย็นๆก็สิมีอั่น
แข่งตัดหญ้าคือกันอยู่เฮิง
อืม
ตัดไปตัดมานอกไปสุด มือหลุดมาแต่แห่ไปตัดตัดได้ไหมเช่
สิได้ใส่แม่นบ่
อันนี้เราตัดคนบ่แล้ว เดี๋ยวมีดนำเอา <laughs> ยัง
สุดส้ม
อืม
ใส่ห้าสุดส้ม
นี่บ่เข้ากันบ่
พอบ่พอไปจ้องมันเด้อ
ไปเลยกัน
เออพอไปสนิทกันไอ้ประกอบอะ เขาจะได้นอนเขาไปเขาจ้องมัน
มอดเป็น
ตัวสิเป่าเขาตัวสินั่นก็เอาผ้าอุดนี่ไว้แล้วก็ตัวเป่า บ่ซั่นน่ะ ยาวไปหน้าเลย ตัวที่ตัว <laughs> เรื่องนี้จะมันออกมักออกหลายหูเนาะ มีหูหูเดียวหนึงที่สิเรียนออกหลายหูก็ดอกก็ได้ อือฮึ